ความเรียบง่ายของความจริง คือที่พักของใจ ความจริงที่เรียบง่ายนั้น มักถูกมองข้าม เพราะไม่หวือหวา ไม่ดึงดูด และไม่ท้าทายความคิดเหมือนเรื่องราวซับซ้อนทั้งหลาย ใจของมนุษย์คุ้นเคยกับการวิ่งหาเหตุผล คำอธิบาย และความหมายที่ซ้อนทับกันหลายชั้น จนลืมไปว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่หล่อเลี้ยงใจให้ดำรงอยู่ได้อย่างไม่อึดอัดนั้น กลับเป็นสิ่งที่ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องขยาย และไม่ต้องต่อเติม ความจริงในลักษณะนี้ไม่เรียกร้องให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่เปิดโอกาสให้ใจวางลง โดยไม่ต้องตัดสิน เมื่อคิดความลดระดับจากการพยายามควบคุมโลก เหลือเพียงการรับรู้สิ่งที่เป็นอยู่ ความหนักอึ้งที่สะสมมานานก็เริ่มคลายตัว ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่การตัดทอนชีวิตให้เหลือน้อย แต่เป็นการคืนชีวิตให้กลับสู่สภาพที่ไม่ต้องแบกรับน้ำหนักเกินจำเป็น ความจริงเช่นนี้ไม่ผลักไสความทุกข์ ไม่ปฏิเสธความไม่สมบูรณ์ และไม่เสนอภาพอุดมคติใดๆให้ไล่ตาม หากแต่ทำหน้าที่เหมือนพื้นที่ว่างอันเงียบสงบ ที่ใจสามารถหยุดพักจากการดิ้นรน โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง เมื่อไม่มีแรงบีบให้ต้องเป็นอย่างอื่น ใจก็เริ่มรู้จักความพอ และในความพอนั้นเอง ความจริงที่เรียบง่ายก็ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องอาศัยถ้อยคำมารองรับ
ความจริงที่ไม่ต้องอธิบาย ความจริงในความหมายที่ลึกที่สุดมิได้เป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้ามิได้เป็นเรื่องที่ต้องขบคิดจนเหนื่อยล้า หากแต่เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่แล้วตรงนั้น ตั้งอยู่ในสภาพที่ไม่ต้องคำอธิบายมารองรับ มนุษย์มักเข้าใจว่า ความจริงต้องมาพร้อมเหตุผล ต้องมีโครงสร้าง ต้องสามารถอธิบายย้อนกลับไปได้ทุกขั้นตอน แต่เมื่อใดที่ความจริงถูกบังคับให้ต้องสมเหตุสมผลอยู่ตลอดเวลา เมื่อนั้นความจริงก็เริ่มถูกห่อหุ้มด้วยความคิด จนหลงเหลือเพียงเงาของความจริง ไม่ใช่ตัวความจริงเอง ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่ความไม่รู้ แต่คือการไม่เข้าไปเพิ่มสิ่งที่เกินความจำเป็นลงไปในสิ่งที่เป็นอยู่ ความจริงที่เรียบง่ายไม่โต้แย้ง ไม่โน้มน้าว และไม่เรียกร้องให้เชื่อถือ แต่เปิดพื้นที่ให้ใจได้อยู่กับสิ่งที่ปรากฏ โดยไม่ต้องยกตนขึ้นเป็นผู้ตัดสิน
เมื่อใจยังคงคุ้นชินกับความซับซ้อน ใจก็จะไม่ไว้วางใจสิ่งที่ดูธรรมดา ความสงบที่ไม่มีเหตุผลรองรับมักถูกตั้งคำถาม ความว่างที่ไม่ให้คำตอบมักถูกมองว่าน่ากลัว จึงไม่แปลกที่ใจจะเลือกความวุ่นวายที่คุ้นเคย มากกว่าความเรียบง่ายที่ไม่ต้องทำอะไร ความจริงที่ไม่ต้องอธิบายจึงถูกมองว่าไร้ค่า ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งนี้เองคือที่พักของใจ เพราะที่พักที่แท้ไม่ใช่สถานที่ที่ต้องเข้าใจทั้งหมด แต่เป็นสถานที่ที่ไม่บังคับให้ต้องคิดต่อ เมื่อใจไม่ถูกบีบให้ตีความ ใจก็เริ่มคลายจากความตึงที่สะสมมาอย่างยาวนาน ความจริงเช่นนี้ไม่อยู่ในคำสอนที่เรียงร้อยอย่างสวยงาม ไม่ได้อยู่ในถ้อยคำที่ฟังแล้วรู้สึกสูงส่ง แต่แฝงอยู่ในสิ่งธรรมดาที่มักถูกมองข้าม การหายใจที่เกิดขึ้นเอง การมีอยู่โดยไม่ต้องพิสูจน์ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ขออนุญาตจากใคร ความจริงเหล่านี้ไม่เคยอธิบายตัวเอง แต่ดำรงอยู่โดยไม่ขาดตอน ใจที่พยายามทำความเข้าใจทุกอย่าง มักจะพลาดการสัมผัสความจริงลักษณะนี้ เพราะมัวแต่ยืนอยู่นอกประตู คอยตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงต้องเป็นเช่นนั้น ทั้งที่ความจริงไม่ได้เรียกร้องให้ตอบคำถามใดเลย
เมื่อความคิดเงียบลงชั่วขณะ ใจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงสภาพที่ไม่ต้องดิ้นรน สภาพที่ไม่ต้องเลือกข้าง สภาพที่ไม่ต้องยืนยันตัวตน ความเรียบง่ายของความจริงจึงไม่ใช่การลดทอนชีวิตให้จืดชืด แต่เป็นการปลดภาระที่ใจแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ใจที่ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ ไม่ต้องปกป้องความเชื่อ และไม่ต้องกลัวว่าจะผิด ย่อมมีพื้นที่เหลือพอให้ความจริงปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อใจได้พักอยู่กับความจริงที่ไม่ต้องอธิบาย ใจก็เริ่มเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่เมื่อการปรุงแต่งหยุดลง ความจริงที่เรียบง่ายจึงเปรียบเสมือนพื้นดินที่มั่นคง แม้ไม่มีใครกล่าวถึง ก็ยังคงรองรับทุกก้าวเดิน มนุษย์อาจหลงไหลท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ สนใจความคิดอันซับซ้อน และถ้อยคำที่ฟังดูสูงส่ง แต่ในยามที่ใจอ่อนล้า สิ่งที่รองรับได้จริง กลับเป็นสิ่งที่ไม่เรียกร้องความพยายามใดๆ ผืนดินไม่เคยถามว่าใครสมควรยืนอยู่บนนั้น ความจริงที่เรียบง่ายก็เช่นเดียวกัน ไม่เลือก ไม่ตัดสิน และไม่ผลักไส เมื่อใจหยุดวิ่งหนีหรือไล่ตาม ใจก็พบว่าที่พักนั้นไม่ได้อยู่ไกล หากแต่อยู่ตรงสภาพที่เป็นอยู่โดยต้องไม่แก้ไข
เมื่อการอธิบายลดลง ความจริงกลับชัดขึ้น เมื่อความพยายามเข้าใจทุกอย่างคลายตัว ใจก็เริ่มรู้จักการวาง ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่ความถอยหลัง แต่เป็นการกลับมาสู่สิ่งพื้นฐานที่ไม่เคยหายไป ความจริงที่ไม่ต้องอธิบายยังคงอยู่เสมอ เพียงแต่รอให้ใจหยุดเสียงรบกวนของตนเอง และเมื่อใจได้สัมผัสสภาพนั้นอย่างแท้จริง ความรู้สึกว่าต้องไปให้ถึงที่ใดที่หนึ่ง ก็เริ่มจางหาย เหลือเพียงการอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยต้องเรียกหาคำอธิบายใดมารองรับ
ใจที่แบกมากเกินไป ใจของมนุษย์มิได้หนักเพราะชีวิตยาก หากแต่หนักเพราะสิ่งที่ใจเลือกแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ความคิด ความคาดหวัง ความทรงจำ และภาพของตนเองที่อยากให้เป็น ล้วนค่อยๆซ้อนทับกัน จนกลายเป็นน้ำหนักที่ไม่อาจมองเห็น เมื่อวันหนึ่งใจเริ่มอ่อนล้า มนุษย์มักมองหาสาเหตุภายนอก มองว่าสภาพแวดล้อมไม่เอื้อ คนรอบข้างไม่เข้าใจ หรือกาลเวลาไม่เป็นใจ แต่แท้จริงแล้ว ความเหนื่อยล้าจำนวนมากเกิดจากการแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบก ความจริงที่เรียบง่ายไม่เคยเพิ่มภาระให้ใจ แต่ใจต่างหากที่เพิ่มภาระให้ตนเอง ด้วยความเคยชินในการถือเอาทุกเรื่องมาเป็นของตน ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น ใจรีบเก็บไว้ ความรู้สึกหนึ่งผ่านเข้ามา ใจรีบให้ความหมาย เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ใจรีบผูกโยงกับอดีตและอนาคต กระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นความเคยชินที่มองไม่เห็น ความซับซ้อนจึงไม่ได้เกิดจากโลก แต่เกิดจากการที่ใจไม่ยอมปล่อยให้สิ่งใดผ่านไปโดยลำพัง ทุกอย่างต้องถูกเก็บ ต้องถูกอธิบาย ต้องถูกจัดวางให้อยู่ในเรื่องราวของตนเอง เมื่อใจดำเนินไปเช่นนี้เป็นเวลานาน ความเรียบง่ายจึงดูเหมือนสิ่งแปลกปลอม เพราะใจไม่คุ้นเคยกับการวางลง
ความจริงที่เรียบง่ายไม่เคยขอให้ใจละทิ้งชีวิต ไม่เคยบอกให้ตัดขาดจากโลก แต่ชี้ให้เห็นว่า การแบกทุกอย่างไว้พร้อมกันนั้น เกินกำลังของใจ ใจไม่อาจเป็นทั้งผู้ควบคุม ผู้ตัดสิน และผู้รับผลในเวลาเดียวกันได้ เมื่อใจพยายามทำหน้าที่มากเกินไป ความตึงเครียดจึงเกิดขึ้น โดยไม่ต้องมีใครสร้าง ความเรียบง่ายจึงเปรียบเหมือนการลดบทบาทที่ใจแสดงอยู่ตลอดเวลา เมื่อบทบาทลดลง ใจก็เริ่มมีพื้นที่หายใจ แม้โลกจะยังคงเป็นเช่นเดิม แต่ภาระภายในกลับเบาลงอย่างชัดเจน ความหนักของใจไม่ได้แสดงออกเป็นตัวเลขหรือรอยแผล แต่แสดงออกผ่านความรู้สึกเร่ง ความไม่พอใจ และความกลัวที่ไม่ชัดเจน ใจที่แบกมากเกินไป มักรู้สึกว่าต้องรีบ ต้องตัดสิน ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แม้ในยามที่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ใจก็ยังไม่ยอมอยู่นิ่ง เพราะกลัวว่าจะสูญเสียการควบคุม ความจริงที่เรียบง่ายจึงดูเหมือนการปล่อยมือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใจกลัว ทั้งที่แท้จริงแล้ว การปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ได้ทำให้ชีวิตพังทลาย แต่ทำให้ใจกลับคืนสู่สภาพที่สมดุลมากขึ้น
เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป จะเห็นว่าใจไม่เคยถูกบังคับให้แบกทุกอย่าง แต่เป็นใจเองที่รับภาระมาโดยสมัครใจ เพราะความเข้าใจว่า หากไม่แบกแล้วจะไม่ปลอดภัย ความเชื่อนี้ฝังรากลึกจนกลายเป็นนิสัย ใจจึงไม่เคยหยุดถามว่า ภาระใดจำเป็นจริง และภาระใดเป็นเพียงความกลัวที่สืบทอดกันมา ความเรียบง่ายของความจริงไม่ได้โต้แย้งความเชื่อเหล่านี้ แต่ทำหน้าที่เหมือนกระจก ที่สะท้อนให้เห็นว่า ภาระจำนวนมากไม่มีตัวตนจริง นอกจากความคิดที่ใจยึดถือไว้ เมื่อใจเริ่มเห็นน้ำหนักที่ตนเองแบกโดยไม่จำเป็น ความอ่อนโยนต่อชีวิตก็เริ่มขึ้นใจ เริ่มเข้าใจว่า ความไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ศัตรู และความไม่แน่นอนไม่ใช่ความผิดพลาด ความจริงที่เรียบง่ายไม่ทำให้ทุกอย่างชัดเจนในทันที แต่ค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ใจได้หยุดเร่ง หยุดแบก และหยุดเพิ่มภาระใหม่ ความเงียบที่เกิดขึ้นจากการไม่แบกมากเกินไปนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่า หากแต่เป็นสภาพที่ใจเริ่มกลับมารับรู้ความเป็นจริง โดยต้องบิดเบือน และในสภาพนั้นเอง ใจก็เริ่มสัมผัสได้ว่า ที่พักไม่ได้อยู่ไกลจากชีวิตประจำวันเลย
พื้นที่ว่างที่ใจไม่คุ้นเคย พื้นที่ว่างเป็นสิ่งที่ใจมักหลีกเลี่ยงโดยไม่รู้ตัว เพราะความว่างทำให้สิ่งที่ถูกกลบไว้ปรากฏ ความคิดที่ไม่ถูกใช้งาน ความรู้สึกที่ไม่ถูกอธิบาย และความไม่แน่ใจที่ไม่มีคำตอบ ล้วนค่อยๆโผล่ขึ้นมาเมื่อไม่มีสิ่งใดมาบดบัง ใจที่คุ้นชินกับความหนาแน่น จึงมองพื้นที่ว่างเป็นอันตราย ทั้งที่แท้จริงแล้ว พื้นที่ว่างมิได้ทำร้ายใคร เพียงแต่ไม่ช่วยกลบความจริง เมื่อไม่มีเรื่องราวให้เกาะ ใจก็เริ่มเห็นตนเองชัดขึ้น และความชัดนั้นเองที่ใจรู้สึกไม่สบาย
มนุษย์มักเติมสิ่งต่างๆ ลงไปในชีวิต ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะกลัวการเผชิญกับความว่าง การพูดอย่างต่อเนื่อง การคิดอย่างไม่หยุดพัก และการเสาะหาสิ่งกระตุ้น ล้วนเป็นวิธีที่ใจใช้หลีกเลี่ยงพื้นที่ว่าง ความเรียบง่ายของความจริง กลับชี้ให้เห็นว่า พื้นที่ว่างไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสภาพธรรมชาติที่เปิดโอกาสให้ใจพักจากการปรุงแต่ง เมื่อไม่มีสิ่งให้ยึด ใจก็ไม่ต้องออกแรงถือ เมื่อไม่มีเรื่องให้ต่อยอด ใจก็ไม่ต้องวิ่งตาม
พื้นที่ว่างทำหน้าที่เหมือนห้องที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ เมื่อก้าวเข้าไปครั้งแรกอาจรู้สึกโล่งเกินไป ไม่รู้จะวางตัวอย่างไร แต่เมื่ออยู่ไปสักระยะ ใจก็เริ่มรับรู้ถึงความเบาที่ไม่เคยสัมผัส ความจริงที่เรียบง่ายไม่ได้สอนให้หลีกหนีจากความคิดหรือความรู้สึก แต่ทำให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเติมเต็มทุกช่องว่างด้วยคำอธิบาย พื้นที่ว่างจึงไม่ใช่ความขาด แต่เป็นการหยุดเพิ่ม และการหยุดเพิ่มนี้เองที่ทำให้ใจเริ่มรู้จักการวาง เมื่อพื้นที่ว่างปรากฏ ใจจะเริ่มสังเกตว่า ความคิดไม่ได้ต่อเนื่องอย่างที่เคยเชื่อ ความรู้สึกไม่ได้คงที่อย่างที่เคยกลัว ทุกสิ่งมาแล้วก็ไป โดยไม่ต้องมีผู้ควบคุม ความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการคิดตาม แต่เกิดจากการเห็นด้วยใจที่ไม่รีบเข้าไปแทรก ความเรียบง่ายของความจริงจึงไม่ให้คำตอบใหม่ แต่ทำให้คำถามเก่าหมดความจำเป็น เมื่อไม่ต้องตอบ ใจก็ไม่ต้องตั้งคำถาม
พื้นที่ว่างยังทำให้เห็นว่า ตัวตนที่เคยคิดว่าแน่นหนา แท้จริงแล้วประกอบขึ้นจากความคิดและความทรงจำที่มาแล้วไป เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้มารวมตัวกันชั่วคราว ใจก็ไม่พบสิ่งใดที่ต้องปกป้อง ความกลัวจึงเริ่มอ่อนแรง ไม่ใช่เพราะถูกขจัด แต่เพราะไม่มีสิ่งให้เกาะ ความจริงที่เรียบง่ายไม่ได้ทำให้ตัวตนหายไป แต่ทำให้เห็นว่า ตัวตนไม่เคยแน่นอย่างที่เคยเชื่อ พื้นที่ว่างยังเป็นที่ที่ความเหนื่อยล้าค่อยๆคคลายตัว เพราะไม่มีแรงต้าน ไม่มีการเปรียบเทียบ และไม่มีความคาดหวัง เมื่อใจต้องพิสูจน์อะไร พื้นที่ว่างก็กลายเป็นที่พักโดยต้องตั้งใจพัก
ความเรียบง่ายของความจริงจึงไม่ใช่การทำให้ชีวิตเงียบ แต่เป็นการทำให้ใจไม่ถูกรบกวนโดยสิ่งที่ไม่จำเป็น และเมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับพื้นที่ว่าง ใจก็เริ่มเข้าใจว่า ความว่างไม่ได้พรากสิ่งใดไปจากชีวิต หากแต่คืนความเป็นธรรมชาติให้กลับมาอย่างเงียบงัน
ความจริงที่ไม่ต่อรอง ความจริงมิได้เจรจา มิได้อ่อนข้อ และมิได้เข้าข้างผู้ใด ความจริงตั้งอยู่ในสภาพของมันเอง โดยไม่สนใจว่าใจจะพร้อมยอมรับหรือไม่ ใจของมนุษย์กลับคุ้นเคยกับการต่อรอง พยายามเลือกเฉพาะส่วนที่ถูกใจ และหลีกเลี่ยงส่วนที่ทำให้ไม่สบาย ความเคยชินเช่นนี้ทำให้ความจริงถูกแบ่งแยก ถูกบิดงอ และถูกทำให้เหลือเพียงบางส่วนที่ใจยอมรับได้ ความเรียบง่ายของความจริงไม่สนับสนุนการเลือกเช่นนั้น แต่เปิดเผยให้เห็นว่า เมื่อใดที่ใจพยายามต่อรอง เมื่อนั้นใจกำลังสร้างระยะห่างจากสิ่งที่เป็นจริง ใจมักต้องการให้ความจริงสอดคล้องกับความคาดหวัง อยากให้ความจริงอธิบายตัวเอง อยากให้เหตุการณ์มีความหมายในแบบที่ใจรับได้ แต่ความจริงไม่ได้ดำเนินไปเพื่อปลอบใจหรือทำร้ายใคร ความจริงเพียงดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง เมื่อใจไม่พอใจในความจริง ใจก็มักโต้แย้ง ต่อต้านหรือหลบเลี่ยง โดยไม่ทันเห็นว่าการกระทำเหล่านั้นเพิ่มความตึงเครียดให้ตนเอง ความเรียบง่ายของความจริงไม่เพิ่มภาระให้ใจ แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่ทำให้ใจหนักขึ้น
ความจริงที่ไม่ต่อรองทำให้ใจรู้สึกเสียเปรียบ เพราะไม่เปิดช่องให้ปรับแต่ง เมื่อใจไม่สามารถควบคุมหรือกำหนดทิศทาง ความกลัวจึงเกิดขึ้น แต่ความกลัวนี้ไม่ได้เกิดจากความจริง หากเกิดจากความต้องการควบคุมของใจ เมื่อความต้องการนี้ไม่ถูกตอบสนอง ใจก็รู้สึกว่าตนเองถูกท้าทาย ความเรียบง่ายของความจริงจึงไม่ปลอบประโลม แต่ทำหน้าที่เหมือนพื้นเรียบที่ไม่เอียงไปตามอารมณ์ เมื่อใจยืนอยู่บนพื้นเช่นนี้ ใจก็เริ่มเห็นว่า การต่อรองไม่เคยทำให้ความจริงเปลี่ยนไป มีแต่ทำให้ใจเหนื่อยมากขึ้น ความจริงไม่ต่อรองกับความอยาก ไม่ตามใจความกลัว และไม่สอดคล้องกับภาพในอุดมคติ แต่ความไม่ต่อรองนี้เองที่ทำให้ความจริงเป็นที่พักได้ เพราะไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแลกเปลี่ยน และไม่มีการตัดสิน ความจริงไม่บอกว่าใครควรเป็นอย่างไร หรือควรเดินไปทางไหน ความจริงเพียงแสดงให้เห็นสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ และเปิดโอกาสให้ใจอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่ต้องแก้ไข
เมื่อใจหยุดต่อรอง ความตึงเครียดก็เริ่มคลายโดยไม่ต้องพยายาม
เมื่อใจไม่ต่อรอง ใจจะเริ่มเห็นว่าความจริงไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เคยคิด ความจริงเพียงตรงไปตรงมา และความตรงไปตรงมานี่เองที่ทำให้ใจไม่ต้องคาดเดา ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหลอก และไม่ต้องพยายามเอาชนะ ความเรียบง่ายของความจริงจึงไม่ใช่การบังคับให้ยอมรับ แต่เป็นการไม่เปิดพื้นที่ให้ความหลอกลวงดำรงอยู่ เมื่อไม่มีสิ่งต้องปกปิด ใจก็เริ่มผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ ความจริงที่ไม่ต่อรองยังทำให้เห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากการปฏิเสธเหตุการณ์ ใจที่ไม่ยอมให้สิ่งใดเป็นไปตามสภาพ ย่อมต้องออกแรงต้านอยู่ตลอดเวลา และแรงต้านนี้เองที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด ความเรียบง่ายของความจริงไม่ได้เอาความทุกข์ออกไป แต่เอาแรงต้านออกไป เมื่อแรงต้านลดลง ความหนักหน่วงก็ลดลงตามไป โดยไม่ต้องจัดการใดๆ และในสภาพนั้นเอง ใจก็เริ่มสัมผัสความมั่นคง ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการต่อรองอีกต่อไป
ที่พักซึ่งไม่ต้องสร้าง ที่พักของใจไม่ได้เกิดจากการก่อร่าง ไม่ได้ตั้งอยู่บนความสำเร็จ และไม่ได้รอเงื่อนไขใดให้ครบถ้วน ที่พักของใจคือสภาพที่ไม่ต้องเพิ่มสิ่งใดลงไปในความจริงที่เป็นอยู่ เมื่อใจหยุดสร้างภาพ หยุดตั้งเป้า และหยุดเร่งให้ชีวิตต้องเป็นอย่างอื่น ความจริงที่เรียบง่ายก็เผยตัวในทันที ไม่ต้องเรียกหา ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องป้องกัน ความจริงเช่นนี้ไม่ใช่สถานที่พิเศษ แต่เป็นสภาพที่เปิดกว้างพอให้ใจไม่ต้องหาที่หลบซ่อน ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่ความจน แต่เป็นความพอที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดมารองรับ มนุษย์มักเข้าใจว่าที่พักต้องปลอดภัย ต้องมั่นคง และต้องให้ความรู้สึกอบอุ่น แต่ความจริงที่เรียบง่ายไม่รับประกันสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ให้คำมั่นว่าจะไม่มีความเปลี่ยนแปลง หรือจะไม่มีความสูญเสีย ความจริงเพียงแสดงให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจไม่เรียกร้องความคงทนจากสิ่งที่ไม่คงทน ใจก็ไม่ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเรียบง่ายจึงไม่ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง แต่ทำให้ใจไม่ต้องต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่พักซึ่งไม่ต้องสร้าง ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบ หรือการปฏิเสธโลก แต่หมายถึงการไม่เพิ่มภาระทางใจเข้าไปในสิ่งที่ต้องทำ ชีวิตยังดำเนินไปตามหน้าที่ งานยังต้องทำ ความสัมพันธ์ยังต้องดูแล แต่ใจไม่จำเป็นต้องแบกความคาดหวังที่เกินกำลัง ความจริงที่เรียบง่ายทำให้เห็นว่าการทำโดยไม่แบกเรื่องราวส่วนเกินนั้นเป็นไปได้ และเมื่อการกระทำไม่ถูกห่อหุ้มด้วยความกลัวและความอยาก ใจก็ไม่ถูกดึงให้ห่างจากปัจจุบัน ความจริงที่เป็นที่พักไม่ได้ให้ความรู้สึกตื่นเต้น และไม่ได้สร้างประสบการณ์พิเศษ แต่ให้ความรู้สึกธรรมดาที่มั่นคง ความธรรมดานี้เองที่ใจมักมองข้าม เพราะไม่หวือหวาและไม่ยืนยันคุณค่าใด แต่เมื่อใจได้สัมผัสสภาพที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ ใจก็เริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลมารองรับ ความสงบเกิดขึ้นเอง เมื่อใจไม่ถูกบังคับให้เป็นอย่างอื่น
เมื่อใจหยุดสร้างที่พักในอนาคต หยุดฝันถึงวันที่ทุกอย่างจะลงตัว และหยุดหลีกหนีวันที่ไม่สมบูรณ์ ใจก็พบว่าที่พักไม่ได้อยู่ข้างหน้า หากแต่อยู่กับความจริงที่กำลังเป็นอยู่ ความจริงนี้อาจไม่สวยงาม ไม่ราบรื่น และไม่ตรงตามความหวัง แต่เป็นความจริงที่ไม่หลอกลวง และไม่ทิ้งใจไว้กลางทาง ความเรียบง่ายของความจริงจึงเป็นที่พักที่ไม่พังทลาย เพราะไม่ได้ตั้งอยู่บนความคาดหวังใดให้ต้องรักษา ในที่สุด ใจเริ่มเห็นว่า การแสวงหาที่พักคือส่วนหนึ่งของความเหนื่อยล้า เมื่อหยุดแสวงหา หยุดเปรียบเทียบ และหยุดตั้งคำถามว่าควรเป็นอย่างไร ใจก็เริ่มวางลงอย่างเงียบงัน ความจริงที่เรียบง่ายไม่ดึงใจเข้าหาตนเอง แต่ทำให้ใจไม่ต้องวิ่งไปที่อื่น และในความไม่วิ่งนั้นเอง ใจก็หยุดพักโดยไม่ต้องเรียกชื่อ ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องยืนยันกับใคร ว่าที่พักนั้นได้มาถึงแล้ว